แปลงโฉม F หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแบบนี้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจบอลพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นี่มีรถ F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้เลย อันนี้คือรถ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะใน ดี บี แอล สี่ ประตูนะครับ ในตัว Wildtrak ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แปลงโฉม F หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแบบนี้เลย อย่างเฟี้ยวเลยใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือ custom ใหม่ทั้งหมดครับ เหลือแค่ประตู สี่ บานที่เป็นเดิมๆเองนะอ่ะลองดูหน่อยครับ ฝากระโปรงนี่จะเป็นฝากระโปรงเขาเรียกว่าฝากระโปรงเชลบี้หรือใหม่ทั้งหมด custom เองทั้งหมดนะครับ เป็นงานคนไทยนะครับ ออกแบบมาแบบนี้แล้วนะครับ มีหลายงานมากนะครับ แล้วจบแล้วนะครับ ปล่อยกันทีหลายคันมากสำหรับ F หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ที่จะได้รับรถกันแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็น F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ครับนะครับ เป็นตัวนอกเลยเป็นตัวนำเข้านะครับของ body kit นั่นเองนะครับ ไฟหน้าครับเป็นวีแลนครับแบบนี้พร้อมกับลูกแก้ว สี่ ลูกแบบนี้เลยนะครับ เวลาเปิดไฟ on เนี่ย ไฟเนี่ยจะขึ้นเป็นตัว C เลยใหญ่มากอลังมากเฟี้ยวฟ้าวมาก กันชนหน้าครับ F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ครับ คันนี้สีทองซาตินนะครับ เป็นทองด้านๆหน่อยสวยไหมยังรอเลยกับ F หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้สไตล์เมกันแบบนี้ มาเอาได้ที่เดียวครับบอลพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เลยอ่ะลองดูด้านข้างกันหน่อย body เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นแก้มหน้าเขาเรียกแก้มหน้ารถครับ ความใหญ่นี่ขยายมาอยู่ที่ประมาณ หก นิ้ว ใหญ่มากอลังมากนะครับ ใหญ่จากเดิมเนี่ยกว้างออกมา หก นิ้วนะครับ ขับเหมือนรถ หก ล้อเลยคือใหญ่เต็มถนนเลยแล้วมันสวยมากนะครับอ่ะลองดูล้อหน่อยเรายัดล้ออะไรไปครับ เป็นล้อ ยี่สิบ ครับ เป็นล้องานของออฟโรดยัดยางใหญ่ ๆ ไปแบบนี้ เป็นยาง oversize ไซส์สามสิบเจ็ดคือใหญ่มากนะครับ แล้วก็เหมาะกับตัว body มาก ใส่แล้วพอดีเลยต้อง สามสิบเจ็ด สามสิบห้า นะ อันนี้คือ สามสิบเจ็ด ครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะ สิบสองจุดห้า คือหน้ายางครับนะครับ แล้วก็ส่วนคันนี้ในเรื่องของช่วงล่างครับต้องจัดนะ ล้อมาเต็มระบบแบบนี้จัดช่วงล่างไปอีกครับ เป็นงานของ Profender ครับ ปีกนกติดตั้งเพื่อกันหน้ายางไว้เรียบร้อยแล้ว ควรที่จะติดตั้งกับโช้คครับ อัพไปแล้วนะครับ เป็นงานของ Profender ปรับได้ แปด ระดับอย่างเฟี้ยวเลย จบแน่นอนกับเรื่องช่วงล่าง เราจะไปปีนป่าย เราจะไปขับสนุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะ custom กันมาแบบนี้แล้วเอามาใช้งานอ่ะประตูด้านข้างแบบนี้นะครับ ที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นประตูเดิมครับของ Wildtrak นะครับของ Wildtrak แล้วสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยคือ นี่เป็นไงอัปเกรดครับเป็น ตัวบันไดไฟฟ้านะครับเวลาเปิดประตูปุ๊บลงเลยปิดประตูปุ๊บปิดให้เลยแล้วก็พร้อม option ไฟต่างๆที่สามารถแอปกับโทรศัพท์แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วยเฟี้ยวมากนะครับอ่ะส่วนตัวด้านหลังนะครับอันนี้คือกระบะนะเรา custom ใหม่ครับตีกระบะออกมาครับเพื่อให้ยื่นออกมาให้มันเท่ากับด้านหน้าความใหญ่ของรถครับ make sense จะดีมากๆเลยติดตั้ง roll bar ไปครับเป็น roll bar ทรง A แบบนี้เลยของงาน Hamer ครับพร้อมไฟสปอตไลท์แบบนี้นะครับสองดวงพร้อมกับตัวไฟเบรกด้วยทรงอย่างดีตึงมากครับฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ครับ custom ครับจากเดิมครับเป็นฝาท้ายแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับงาน custom ทั้งหมดเลยเพื่อให้ทุกอย่างมัน make sense แล้วก็ทำงานกันง่ายๆทำงานกันสบายแล้วก็ออกไปให้ลูกค้า happy แบบนี้กันชนหลังครับเป็นกันชนเหล็กของ Hamer ครับแล้วก็จัดท่อของ เอ เค ซี มาแบบนี้นะครับเป็นออกเขาเรียกว่าไทเทเนียมเขาเรียกว่าไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมเนี่ยจะเป็น feel นี้ได้สองท่อแบบนี้สวยไหมอย่างตึงเลยนะครับอันนี้ดู make sense พอดีมากแล้วก็น่าขับมากด้วยนะครับหล่อมากครับกับชุดหลังงาน Profender ครับนะครับในรุ่นของ Wildtrak ราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขับสี่แบบนี้เอาไปตะลุยแบบนี้นะครับเอาไปเข้าไร่เอาไปเข้านาได้นะครับขับสนุกสนุกแล้วก็หวือหวาที่ไม่เหมือนใครเลยอ่ะนะครับผมบอลพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับมารีวิว body kit ครับรถแปลกที่เอารถเอ่อป้ายแดงมา custom เป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้มันน่าใช้แบบนี้ใครอยากได้รถแบบนี้ครับติดต่อเลยครับผมบอลพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับให้เบอร์ติดต่อไว้ที่ศูนย์ เก้า สี่ครับสอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ดครับอีกทีครับศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ดไปแล้วแล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายวู้ฮู้